เดี๋ยวจะเอานี้ชื้นหน่อย มันร่วงมาเองจากต้นไม้ ก็ใส่ลงไปเลย ถ้าได้ไม้ดีๆเนื้อดีๆเลยใส่เข้าไปนะ ไม่ต้องเสียดายนะ ไม้ท่อนดีๆใส่เข้าไปเลย มันก็จะเป็นสุดยอดเลยเมื่อกี้ไม้มันผุร่วงมาจาก ต้นครับไม้มันผุ เราก็ใส่มาแล้วก็นี้ ตัดมาจากประตู จะทำระบบมังกรพ่นไฟให้ดูว่าเป็นยังไง ท่อนนี้ ใส่เข้าไปเลย เนี่ยครับ เราไม่ต้องห่วงแล้วครับเราก็เก็บไอ้ท่อนไม้เนี่ยมันร่วงมาจากต้นนะไม่ได้ฟันเลยนะเนี่ยไม่มีรอยควันเลยมันมัน ไม่ได้เอามีด ฟันมันร่วงมาอย่างไงก็เอามาใส่อย่างนั้นเลย เนี่ยมันมันไม่ได้ซื้อได้หาไงไม้แบบเนี้ย นะ ถ้าจะใช้ระบบน้ำมัน พอก็ใช้ลองหยดดูนี่ ตอนนี้เปิดไหลเลย ก็จะปิด ปิดให้มันเป็นหยด ให้มันเป็นแค่หยดครับ แต่ให้มันไหลเร็วมันก็จะลุกเร็วมากแรงมาก เนี่ยครับ เก็บได้มาทั้งนั้นแหละเก็บได้มาเมื่อกี้เนี่ย ธรรมดาอจะใส่ชิ้นเล็กๆเล็กๆไม่ได้ใส่ชิ้นใหญ่สักที ตอนนี้ก็ลองใส่ชิ้นใหญ่ให้ดูมั่ง ครับหลายๆแบบหลายๆอย่าง ถ้ามีถังแก๊สตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ถังแก๊สใหญ่ๆเลย มันก็จบ แรงมากเลยทีนี้แล้วก็ เนี่ยมันผุหมดแล้วไม้อะ ไม้มันผุ ครับ เราก็จะปิดก็ได้ ควันมีเลยครับจะปิดเพราะว่า แสดงว่าลมไม่พอ นี่ นะ มันก็ต้องใช้อากาศเพิ่มเหมือนกันนะถ้าเราเราปิดตอนแรกเนี่ยควันมันมีพอปิดสักพักควันจะไม่ค่อยมี ถ้าเราเปิดแล้วเดี๋ยวไฟมันก็จะลุกเลย เนี่ย นะพอไหม้สมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงควันมันแล้วครับ แต่มันจะลุกย้อนมาถึงนี้แค่นั้นเอง ทีนี้เราต้องการให้มันพ่นเข้าไปในนู้น ครับเราทำยังไงแล้วก็ปิด ปิดแล้วควันมันมี เนี่ย ควันมันแทนที่จะมันไปไปในเตามันไม่มันมาออกในท่อนี้ ท่อที่ใส่เชื้อเพลิงแต่ถ้าเราปิดสักพักหนึ่ง ไอ้ควันที่เหลือตรงนี้มันก็จะโดนเผาหมด มันก็จะพ่นเข้าไปในเตาอย่างเดียว ครับ จะเป็นไฟพ่นเข้าไปในเตาเลย ครับ นี่คือระบบจรวด นี่คือ blower หรือว่าหอยโข่งสองนิ้ว ขนาดสองนิ้ว พอเปิดครึ่งหนึ่ง นะเปิดลมครึ่งหนึ่ง แก๊สรั่ว รั่วซึมนะครับยังไม่ได้ทำ แล้วก็สีนี่เป็นสีกันสนิม ซึ่งเป็นสีเทาอย่างเนี้ย พอทาไว้แล้วพอโดนความร้อนมันจะคลายตัวกลายเป็นสีขาวๆเหลืองๆเดี๋ยวมันก็จะเป็น ออก เหลืองๆ ช่างมันครับเพราะว่าต้องการให้มันมีบ้าง เพื่อกัน ไม่ให้มันเป็นสนิมมาก ไปเบรกสนิมไว้ เนี่ยครับ ความร้อนมันจะพ่นเข้าเตานู่นบุ๊บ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  ขออย่างเดียวเนี่ยตรงเนี้ย เปลี่ยนใหม่ เป็นถัง ถังแก๊สไปเลย คือให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ฝาปิดสนิท ใช้ทรายอะทำเหมือนหัวเตาอะ ก็จะจบ นี่จะเปิดให้ดู ไม่มีควันแล้วครับถ้าเปิดอะ มันออกมามันก็เผา เผาไหม้ควัน โอ้ย เนี่ยครับ แรงมาก แรงมากเลย ทีนี้เราทำยังไงอ่ะเราก็ไปใส่แนวแนวนอนนู่นนะ ต่อไปก็ไปใส่ในแนวนอนข้างในเลยแล้วก็เป่า แล้วก็ปิด พ่นดีเหลือเกิน เดี๋ยวคลิปสั้นๆนะครับ คลิปสั้น อย่าลืมติดตามอนะครับ ใช้ไม้ขนาดเกือบเท่าไอเนี่ยดีเลย นะก็ลองเปลี่ยนดูอก็ลองเปลี่ยนดูใช้ไม้ แต่ไม้เนี่ยเป็นไม้ผุแท้ๆเลยไม้ที่ร่วงออกมาเก็บออกมาจากกกต้นมันร่วงมาเอง นะไม่ได้ ไม่ได้เปลืองอะไรมากนี่ เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถุงพลาสติกก็ได้ถุงพลาสติกก็เยอะ นะใส่ถุงพลาสติกไปก็ได้ ใส่ถุงพลาสติกไปก็ได้ มียางปนนิดหน่อย อย่าลืมติดตามให้กำลังใจออกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ